รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการธรรมะของเรานะคะ และผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ คือผู้มีบุญอันสูงสุดนะคะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ และไม่ต้องหยุด และช่วงแรกวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน ไปรับชมกันเลยค่ะ
เจริญพรสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระคำนวณทิตยาโน เจ้าวาดวัดป่าเทพมิตร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นผู้ริเริ่มโครงการ วันบูรพาจารย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตณที่บ้านเกิดของหลวงปู่มั่น เพื่อช่วยเจ้าวาด สำนักสงฆ์กุดเม็กบ้านคำบง อำเภอ ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี คือพระอุทิศอานันโทเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์กุดเม็ก สถานที่เกิดของหลวงปู่มั่นนี้ หลวงปู่มั่นเป็นพระบูรพาจารย์ที่สำคัญมากใน ประเทศไทยเป็นบูรพาจารย์ของฝ่ายกรรมฐานธรรมยุต ซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ย ได้นำมารับฟัง พระธรรมเทศนาจากหลวงปู่เสาณที่นี้เป็นจุดเริ่มต้น ของหลวงปู่มั่นที่รู้จักคำว่าธรรมะ พระอาจารย์จึง มีความคิด ว่าอยากทำอนุสรณ์สถานไว้ให้เป็น ที่สักการะ ที่ปูชนียสถานที่รำลึกของ บรรดาลูกๆหลานๆและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศและทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงมาปรึกษากับเจ้าอาวาส พระอุทิศอานันโท ว่าสถานที่นี้น่าจะเป็นปูชนียสถานที่สำคัญมาก ซึ่งหลวงปู่มั่นเนี่ยก็เป็นพระที่ พร่ำสอน คนทั้งหลายตลอดทั้งภิกษุสามเณร ให้เป็นที่รู้จัก ให้เป็นคนรักชาติให้เป็นคนดีให้รู้จักคำสอนพุทธศาสนา และนำแนวปฏิบัติปฏิปทาของสายหลวงปู่มั่นมา หลวงปู่มั่นมาที่นี่เนี่ย เพื่อ มาฟังธรรมะของหลวงปู่เสา ในขณะนั้นหลวงปู่มั่น นะยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ ยังไม่รู้จักคำว่าธรรมะ พอมาเจอเห็นพระไปบิณฑบาตซึ่งพระรูปนั้นคือหลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นก็ตามท่านมา มาอุปถากท่านด้วยแรงแห่งศรัทธา ชีวิตของหลวงปู่มั่นทำความดีและข้าเพียรในพระพุทธศาสนาจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป สถานที่อนุสรณ์สถานของหลวงปู่มั่น มีอยู่สองสถานที่ใหญ่ๆสถานที่ ประชุมเพลิงที่วัดสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร และสถานที่มรณภาพ ของหลวงปู่มั่นอยู่บ้านหนองผือนาในอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร 66 ปี ที่ รำลึกถึงบูรพาจารย์ทั้งสองสถานที่นั้น ชาตการของหลวงปู่มั่นรวมทั้งหมด 147 ปีจนถึงพ.ศ. 2559 แต่สถานที่เกิดยังไม่มีใครริเริ่ม ยังไม่มีใครรำลึกถึงเลย คนไม่เกิดแล้วจะตายแล้วจะเผาได้ยังไง ซึ่ง อาตมาภาพก็เลยไปกราบเรียนครูบาอาจารย์หลวงพ่อถาวร ถาวโร วัดถ้ำโพง จังหวัดสกลนครและไปกราบเรียนหลวงพ่อทองปานจารุปโน ที่วัดป่าภูตะคามอำเภอส่องดาว จังหวัด สกลนคร ว่าน่าจะ ทำสถานที่นี้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน องค์ท่านก็เลยเป็นองค์อุปถัมภ์ ในโครงการการสร้างพระใหญ่ พระใหญ่หน้าตัก9 เมตรสูง12 เมตร แล้วฐาน3ชั้น ชั้นที่1เป็นห้องโถง เพื่อทำศาสนกิจทั้ง พิธีกรรมต่างๆ ชั้นที่2จะเป็นชั้นบรรจุบูรพาจารย์อรหันต์18 องค์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นต้นๆ18 องค์เททองรูปเหมือนบูรพาจารย์ซึ่งได้ทำไปแล้วเมื่อวันที่ 23-24 มกราคม 2559 ที่ผ่านมา ซึ่งหลวงปู่มั่นท่านเกิด วันที่ 20 มกรา ทุกปีของวันที่ 20 มกราจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่มั่น ซึ่งเรามาริเริ่มที่นี่นับเป็นเวลาได้ 5 ปีนี้ปีที่ 5 2560 จะเป็นปีที่ 6 ซึ่งเราเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย ด้วยความศรัทธาด้วยความเคารพในคำสอนของหลวงปู่มั่น ซึ่งในการก่อสร้างนี้เนี่ย ศูนย์รัศมีธรรมอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้มีแรงแห่งศรัทธาในการสร้างพระใหญ่ ส่วนฐานเป็น สถานที่ เป็นเจ้าของสถานที่ในการ ร่วม ปัจจัยทั้งหลายร่วมทุนร่วมแรงร่วมศรัทธากันในการสร้าง ทั้งหมดประมาณการก็ประมาณอยู่ที่3 ล้าน 3 ล้านเศษ ซึ่งเราก็ยังขาดปัจจัยอยู่ ในปีหน้า ก็จะเป็นวันที่ 22 มกราคม 2560 ในลักษณะการจัดงานหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเกิดวันที่ 20 หากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ไหนที่ใกล้เคียงกับ วันที่ 20 ถ้าใกล้ ในส่วนที่เป็นวันก่อนวันที่ 20 ก็จะลดลงมาเป็นอาทิตย์นั้นเสาร์อาทิตย์ ถ้าใกล้ทาง วันที่ 21 22 อย่างเงี้ย เราก็จะเอาอาทิตย์ที่หลังจากวันที่ 20 มกราไปเป็นทุกๆปี หากญาติโยม และศรัทธาทั้งในและต่างประเทศที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น มองเห็นความสำคัญว่าสถานที่นี้ จะเป็นปูชนียสถาน คู่พระพุทธศาสนาและเป็นหลักใจและเป็นที่สักการะและเป็นอนุสรณ์สถานแก่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ซึ่ง เราได้มาริเริ่มที่นี่เป็นที่เกิดของหลวงปู่มั่น แม้พระพุทธรูปเองที่เป็นพระรูปหน้าตัก6 นิ้วนั้น6 เมตรนั้น ก็เราก็เลือกปาง ปฐม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นปฐมแปลว่าองค์ปฐมแปลว่าจุดเริ่มต้นแปลว่าองค์เริ่มต้นแปลว่าองค์แรก องค์ปฐมนี้นี่เราได้พิจารณาแล้วว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลวงปู่มั่น หลายๆคน ที่มีปัญหาชีวิต ที่มีปัญหาเรื่องการแสวงหาธรรมะที่เป็นหาเรื่องการภาวนาที่เป็นหาเรื่องการ หาจุดเริ่มต้นของชีวิต เราอุปมาก็เหมือนอย่างนั้นหลวงปู่มั่นก็มีจุดเริ่มต้นที่นี่หลายคนก็มีจุดเริ่มต้นในการภาวนาเพราะคำสอนหลวงปู่มั่น ทีนี้สถานที่นี้เนี่ย เมื่อครั้งหลวงปู่มั่นยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่มั่นได้สร้างพุทธรูปโดยเอาทองคำดำ ทองคำดำที่ยังไม่สกัดอะไรมาจากประเทศลาว มาเทรูปเหมือนหลวงพระพุทธรูปสององค์องค์หนึ่งเป็นองค์หลวงปู่มั่น องค์หนึ่งเป็นขององค์ของหลวงปู่เสา พระรูปสององค์นั้นก็ยังมีปรากฏอยู่ในทุกวันนี้แต่ได้เก็บไว้ในที่สถานที่ปลอดภัยและเหมาะสมอยู่ เราได้จำลองพระพุทธรูปสององค์นั้นขึ้นมา เพื่อมาประดิษฐานไว้ที่ฐาน โครงสร้างของพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ด้วย ซึ่งได้เทไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 23-24 มกราคม 59 นั้น และมีบ่อน้ำทิพย์ ที่หลวงปู่มั่น เคยตักอุปถากหลวงปู่เสา เมื่อ 67 10 ปีที่แล้วก็ยังปรากฏอยู่บ่อน้ำทิพย์นี้ นะเมื่อคนเฒ่าคนแก่คนชราหรือคนป่วยในแถวนี้ มาตักแล้วมาเอาดื่มกินแล้วมาอาบ ก็หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ชาวบ้านล่ำลือกันมากว่าบ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จนได้เขียนป้ายขึ้นว่าเป็นบ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่มั่นของหลวงปู่เสา ในสถานที่นี้ ในโครงการของเราเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นอนุสรณ์ซึ่ง ลำพังเราทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ แต่หากว่าจะเป็นเครื่องหมายหล่อหลอมจิตใจของลูกศิษย์ลูกหาหล่อหลอมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้รับฟังคำสอนของหลวงปู่มั่น ครั้งหนึ่งชีวิตเราได้มาสักการะสถานที่เกิดของหลวงปู่มั่น จริงๆแล้วหลวงปู่มั่นก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นความเป็นบ้านนอกและความเป็นธรรมชาติของสถานที่นี้ แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าหลวงปู่มั่น ทำไมจึงเป็นอัจฉริยบุคคลได้ เพราะธรรมะที่หลวงปู่มั่นได้รับสดับตับฟังของหลวงปู่เสานั่นเอง บัดนี้เนี่ย อาตมาภาพจะบอกเส้นทางหากใครประสงค์จะเดินทาง มาสักการะสถานที่สำคัญอย่างนี้ ถ้าเราลงเครื่องจากอุบลราชธานี เราก็มุ่งตรงมาอำเภอตะการพืชผล แล้วมาสามแยกตะการพืชผลแล้วให้เลี้ยวไปทางเส้นอำเภอโขงเจียม ในช่วงระหว่างเส้นอำเภอโขงเจียมนั้นกึ่งหนึ่ง ครึ่งทางเท่านั้นจะเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่ ออกจากอำเภอศรีเมืองใหม่จะเข้าวงเวียน ในวงเวียนนั้นจะเข้าซอยหน้าโรงพยาบาล พอตรงเข้ามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยให้มาตำบลลาดควาย พอมาถึงตำบลลาดควาย มาที่บ้านคำบง พอถึงมาบ้านคำบงก็เลี้ยวหน้าโรงเรียน ห่างจากหน้าโรงเรียนหมู่บ้าน มา1 กิโลถึง2 กิโล จะมีสำนักสงฆ์กุดเม็กอยู่ทาง มุมขวามือเป็นป่า นะโดยหลักธรรมชาติติดถนนใหญ่พอดี ถ้ามาทางจาก อำเภอ เขมราช หรือมาจากมุกดาหารหรือจากอำนาจเจริญ ให้มาถึงอำเภอเขมราชพอถึงเขมราชก็มุ่งเข้าสู่ตะการพืชผลเหมือนเดิม มาสามแยกที่การตะการพืชผลแล้วก็มาที่วงเวียนเหมือนเดิม เส้นทางสองเส้นนี้ ถ้าใครอยากเดินทางมาสักการะที่นี่หรือมาอยากทำบุญที่นี่ ก็ขอให้ ดูเส้นทางนี้ตามที่อาตมาภาพ ได้บอกไปนั้น หากใครอยากทำบุญกับบัญชี โอนเข้าบัญชีเลยไม่ได้สะดวกการมาเพื่อจะได้ สร้างอนุสรณ์สถานนี้หรืออยากร่วมทำบุญกับอนุสรณ์สถานนี้ ก็ เบอร์บัญชีก็อาจจะอยู่ที่หน้าจอ ที่มีไว้นั้นซึ่งจะมี3บัญชีหากจะติดต่อว่า จะดำเนินการยังไงทำยังไงจะมีเบอร์หมายที่โทรศัพท์ไว้ที่ข้างล่างอยู่3เบอร์ ซึ่งเบอร์ที่1เป็นเบอร์ของหลวงพ่อทองปานจารุปนโน เบอร์ที่2จะเป็นเบอร์หลวงพ่อถาวร อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร เบอร์ที่3ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของอาตมาภาพเอง บัดนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรที่จะบอกข่าว นะถึงบุญกุศลการบุญกุศลให้กับศรัทธาญาติโยมและพุทธบริษัททั้งหลายตลอดทั้งลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั่วประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วอาตมาภาพก็ขอ โมทนากับบุญที่ร่วมไปในครั้งนี้ด้วย อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ ให้ คำนึงให้ระลึกถึง นะสิ่งที่ดีๆให้ระลึกถึงสิ่งที่เป็นมงคลกับตนเอง สำหรับการสร้างพระใหญ่นั้นก็ได้ให้รายละเอียดไปแล้ว แต่เราจะมีโครงการอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่เช่นซุ้มประตูหน้าวัด ซึ่งเราได้ทำโครงสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดจตุปัจจัยที่จะทำให้เสร็จเรียบร้อยอยู่หลายประการหลายอย่างซึ่งจำเป็นต้องใช้ทุนมาก อีกประการหนึ่งก็คือสถานที่พักของครูบาอาจารย์ที่เวลา เราจัด งานบูรพาจารย์แต่ละครั้งจะมีความยังไม่สมบูรณ์อยู่หลายประการ ทั้งที่พักและห้องน้ำก็ตามห้องน้ำก็ยังปกพร่องอยู่เนื่องจากว่าเรามาริเริ่มโครงการได้ไม่กี่ปี สุดท้ายนี้อาตมาขอโมทนาสาธุการกับบุญกุศลในครั้งนี้ด้วย ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกศรัทธาญาติโยมตลอดทั้งผู้คนทั่วไปและประชาชนทั่วไปที่ได้ ดูขอให้ประสบผลสำเร็จ ขอให้ได้สิ่งที่ดีในชีวิต ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดี นะณบัดนี้อาตมาภาพก็เห็นเวลาอันสมควรแล้วขอเจริญพรณอากาศบัดนี้เถิด